เคยสงสัยไหมว่าทำไมต้องมีนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ เคยคิดไหมว่าทำไมต้องใช้นายหน้า มาเดี๋ยวพี่กันจะเล่าให้ฟังค่ะ ในอาชีพนายหน้านะคะ ทุกคนถามตลอดเลยค่ะว่าเฮ้ยทำไมต้องใช้นายหน้านะคะ แต่ในข้อเท็จจริงพี่กันก็จะถามกลับเลยค่ะว่า แล้วรู้ได้ยังไงล่ะว่าถึงไม่ต้องใช้นายหน้า สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ว่านายหน้ามีหน้าที่ทำอะไรก็คือ ถ้าเป็นฝั่งผู้ซื้อ คุณจะรู้ได้ยังไงว่าที่ที่คุณซื้อราคามันดีจริง คุณจะรู้ได้ยังไงว่าเงื่อนไขที่คุณได้มันดีที่สุด แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงคะว่าสัญญาต่างๆ ที่คุณทำเนี่ยมันเป็นธรรมแล้วคุณจะไม่ถูกหลอก เอกสารสิทธิ์ต่างๆเนี่ยมันถูกต้องมีคนตรวจสอบให้คุณแล้วหรือยังนี่แหละค่ะว่าทำไมถึงต้องมีนายหน้า เวลาที่เรานะคะดูแลผู้ซื้อนะคะ เราดูแลตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ให้นะคะ ไปเช็คที่ดินให้นะคะ บางครั้งเนี่ยรวมถึงดำเนินการในเรื่องของรังวัดให้ด้วย ราคาเนี่ยนายหน้าก็ต่อรองให้นะคะ
Wow.
ในฐานะนายหน้ามืออาชีพเนี่ยได้ราคาดีที่สุดแน่นอนค่ะ นอกจากราคาจะดีที่สุดแล้วเนี่ยนายหน้ายังไปหาเงื่อนไขที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ คนไม่ใช่นักเจรจาต่อรองค่ะ ถึงเป็นนักเจรจาต่อรอง แต่คุณไม่รู้จะเอาอะไรไปต่อรองเขาใช่ไหมคะ แต่นายหน้ามืออาชีพอะค่ะ จะรู้ว่าเงื่อนไขในตลาดมีอะไรบ้าง รู้ความเป็นไปของตลาด รู้คู่แข่งว่ามีกี่เจ้าขายราคาเท่าไหร่บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละเราก็จะเอามาต่อรองให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้านะคะ ได้ทรัพย์ในราคาที่ดีที่สุด ในเงื่อนไขที่ดีที่สุด เพราะอย่างนั้นถ้ารู้อย่างนี้แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลใจค่ะ ถ้าอยากจะใช้นายหน้านะคะ คนที่จ่ายค่าคอมมิชชั่นนายหน้าก็เป็นผู้ขายอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังไม่มีนายหน้าคู่ใจแล้วก็ทักทีมงาน MissKann เข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ